Hello everybody, welcome back to my video clip with Teacher Fern สโรชาสถิตที่ For this video, we are going to learn on the student book Unit three, Birthday topic Let's Learn on page twenty-four and twenty-five. สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเฟิร์นจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหนังสือเรียนบทที่ สาม เรื่อง Birthday หัวข้อ Let's Learn หน้าที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบห้า กันนะคะ แต่ว่าวันนี้ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับบางคนแบบหมูมากนะ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่แบบหินมาก โอ เอ็ม จี สำหรับบางคนก็ได้นะคะ แต่ว่าพยายามทำความเข้าใจนะคะ ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราชาวป .สี่ อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นสู้ๆค่ะเด็กๆค่ะ Are you ready? If you ready, please open your book on page twenty-four. Please open your book on page twenty-four ค่ะ วันนี้เหมือนครูเฟิร์นมาขู่เลยใช่ปะไม่ได้ขู่นะคะเด็กๆ เออ นะคะ ไม่ได้ขู่เนาะ พยายามทำความเข้าใจนิดนึงนะคะอ่ะ ดูจากรูปภาพสินะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนคำศัพท์กันก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปแบบ เออ รู้กับรู้จักกับประโยคแบบใหม่นะคะคำศัพท์วันนี้ดูจากรูปภาพก็คุ้นๆนะ แต่คำศัพท์อะบางคำก็งงๆใช่ปะบางคำก็ไม่เคยเห็นเลยนะคะอ่ะเรามาฟังกันดูนะคะ ถ้าครูเฟิร์นเนี่ยเปิดให้เราฟังแล้วพอพูดว่า your turn ก็ให้เราพูดตามดูนะคะ ฝึกลูกฝึกเยอะๆนะคะอ่ะมา let's go ฟังกันเลยค่ะ
Page twenty-four. Let's learn. A. Learn the words. Number one.
Had a party.
Number one.
Had a party.
Your turn. Good job.
Number two.
Went to the mall.
Number two.
Went to the mall.
Your turn. Perfect.
Number three.
Slept late.
Number three.
Slept late.
Your turn. Good job.
Number four.
Took a test.
Number four.
Took a test.
Your turn. Very good.
Number five.
Flew a kite.
Number five.
Flew a kite.
Your turn. Perfect.
Number six.
Won a race.
Number six.
Won a race.
Your turn. Well done. The first thing that I want you to do right now is give you a big hand. อยากจะให้เด็กๆทุกคนนะปรบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยนะคะ เพราะว่าสำหรับเด็กๆที่ try to speak in English นะคะ พยายามฝึกพูด พยายามฝึกออกเสียงนะคะ ไม่ต้องอายลูกไม่ต้องเขินนะคะ สู้ๆเลย เพราะว่าเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เราเรียนรู้สำเนียง native speaker ได้ดีเลย ก็คือฟังจากต้นฉบับเขาเลยนะคะ เออลองฝึกเยอะๆนะคะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของเราบ้าง อย่างที่บอกเลยค่ะเด็กๆ บางคำก็คุ้นใช่ปะเออบางคำก็ไม่คุ้นเลย อ่ะหนูดูที่รูปภาพแรกค่ะ รูปภาพแรก แน่นอนมันคือการจัดงานปาร์ตี้ใช่ปะเออ มีงานปาร์ตี้กันนะคะดูจากรูปภาพแล้ว อ่ะ หนูดูสิคำว่า had a party เออ คุ้นมากคือคำว่า party แต่ had ไม่คุ้นเลยนะคะคำนี้ค่ะเด็กๆ had นะคะ มันมาจากคำว่า have ลูก มันมาจากคำว่า have ที่แปลว่ามีนะคะ มีก็คือมีปาร์ตี้หรือแปลว่าจัดปาร์ตี้นี่แหละนะคะ had มาจากคำว่า have นั่นเองนะคะอ่ะดูภาพต่อไปค่ะ ภาพต่อมาคืออะไรเนี่ยสองคนกำลังแบบอืมชี้นู่นชี้นี่เลย แล้วก็อยู่ที่หน้าร้านอะไรด้วย Game Store คือร้านเกมนั่นเองนะคะ ร้านเกมนะเพราะฉะนั้นคำว่า went to the mall went to the mall นะคะคำนี้ went นะคะ went มาจากคำว่า go มาจากคำว่า go ซึ่งแปลว่า ไปค่ะเด็กๆ เออคำนี้คุ้นแหละ go แปลว่าไปนะ แต่ went ไม่คุ้นเลย เอ๊ะ ใช่เว้นระยะห่าง social distancing หรือเปล่า ไม่ใช่นะ went มาจากคำว่า go นะคะ เออ แปลว่าไปเหมือนกัน went ก็แปลว่าไป go ก็แปลว่าไป แต่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันต่างกันยังไงนะคะอ่ะดูภาพที่สามค่ะ number three เลย ภาพที่สามนะคะ คืออะไรลูก นอนแบบโอ้โห เป็นไง หลับคลอกฟลีเลยนะคะคำนี้ค่ะ slept late slept late คุณครูอยากให้เราแบบเออดอกจันเอาไว้นิดนึงเลยนะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เลยว่าจะเอาความหมายไหนดี เพราะว่าคำนี้เนี่ยสามารถแปลว่านอนดึกก็ได้ slept late หรือจะแปลว่านอนตื่นสายก็ได้นะคะแต่เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะในบทเรียนของเราจะให้แปลว่านอนตื่นสายเนาะทำไมต้องเป็นนอนตื่นสายอะคะครูอ่ะก็เราก็จะดูจากนี่เลย แสงแดดยามเช้านะเออเนาะเพราะฉะนั้น slept late นะคะ sleep ตัวนี้ slept ตัวนี้นะคะมาจากคำว่า sleep ที่แปลว่านอนค่ะ เออ sleep เนี่ยคุ้น แต่ slept ไม่คุ้นเลย เพราะว่าเปลี่ยนรูปร่างไปเลยนะคะ แปลงร่างไปเฉยเลยนะคะ sleep แปลว่านอนนะคะ ทีนี้ก็คือนอนตื่นสายนะเลยใช้คำว่า slept late สองคำนี้แปลว่านอนเหมือนกันนะคะอ่ะดูต่อภาพที่สี่บ้าง ภาพที่สี่คือคำว่าอะไรลูก คือคำว่า took a test took a test นะคะ ซึ่งคำนี้ค่ะ took ตัวนี้นะคะ มาจากคำว่า take และที่สำคัญนะคะคำว่า take เนี่ย เวลามันไปอยู่กับคำอื่นเนี่ย ความหมายมันก็จะแบบไม่ได้ตรงตัวขนาดนั้น แต่ในที่นี้รูปนี้นะคะ ให้แปลว่าคือการทำข้อสอบหรือทำข้อสอบนั่นเองนะคะ เออ took มาจากคำว่า take นะคะภาพต่อมาค่ะ ภาพที่ ห้า number five คือคำว่า flew a kite flew a kite นะคะคำนี้ค่ะ flew มาจากคำว่า fly ค่ะลูก fly ตัวนี้เป็นคำกริยานะ เป็นคำกริยา fly แปลว่า บิน <coughs> แปลว่าบินนะคะ ขอโทษที <coughs> หรือ หรือจะแปลว่า บังคับ เออ บังคับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าจะแปลให้มันตรงเลยเนี่ย อาจจะแปลว่า บังคับว่าวใช่ปะบังคับว่าว เออ แต่ว่าจะพูดให้มันยากทำไมก็คือเล่นว่าวนั่นแหละนะ เออ flew มาจากคำว่า fly ที่แปลว่าบินนะ ดูภาพต่อไปค่ะ คำสุดท้ายคือคำว่า won a race คำนี้ โอ้โห ไม่คุ้นเลยทั้ง won ทั้ง a race นะคะ แต่รูปภาพหนูดูดิ เป็นไง เป็นการน่าจะเป็นการแข่งขัน แล้วคนที่อยู่หมายเลข ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็เป็นไงคะ ชนะเข้าเส้นชัยไปเลย เพราะฉะนั้น a race แปลว่าแข่งขันนะคะ ส่วน won แปลว่าชนะนะคำนี้นี่แหละ แปลว่าชนะ ซึ่งมาจากคำว่า win นั่นเองนะคะ ที่แปลว่าชนะ อ่ะ ทีนี้ดูต่อคำที่ครูเฟิร์นแบบยึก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 เอาไว้ยึกยือยึกยือนะคะ เรียกว่ายึกยือยึกยือแล้วกันนะคะ มันเป็นที่มาที่ไปที่แบบหาต้นตอได้ก็คือมีต้นฉบับก็คือไอ้คำที่ครูเฟิร์นโยงไปนี่แหละ มันคือคำต้นฉบับเลยนะ แล้วก็มาเปลี่ยนมาแปลงกันไปนะ อุ้ย ใจจะขึ้นให้ได้เลยจะเรียนด้วย เห็นไหมเนี่ยนะคะ น้องก็จะเรียนกับเราด้วย แต่ว่าไม่ได้ นะคะนอนตรงนี้แล้วกันไปโอ้โอ้ไม่ได้นะ อ่ะนะดูต่อ ทีนี้อย่างที่ครูเฟิร์นบอกเลยค่ะว่ามันมีที่มาที่ไปของมัน เพราะฉะนั้นภาพรวมทั้งหมดอ่ะครูเฟิร์นทำแบบนี้นะคะ คำที่ครูเฟิร์นยึกยือไว้แบบนี้นะคะ เขาเรียกเนี่ยอ่ะ เขาเรียกว่า verb ช่องที่สองค่ะ verb ช่องที่สองนี้นะคะคืออะไร มันก็คือการที่เราเนี่ยจะบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เออ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะ นะคะ หนูอาจจะแบบเอ๊ะงงจังเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องงงลูกคำพวกนี้มันคือ verb ช่องที่สองนะคะ เป็นเหตุการณ์ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใน อดีต นะคะ เออ เกิดขึ้นในอดีตและที่สำคัญต้องเป็นไง เหตุการณ์นี้ จบลงไปแล้วด้วยนะคะ จบลงแล้ว นะคะเนี่ยที่คุณครูเฟิร์นยึกยึกยึกเอาไว้อย่างเงี้ย อย่าง went อย่างเงี้ยนะคะ went ก็มาจากคำว่า go ใช่ปะซึ่ง went เป็น verb ช่องที่สองคำว่า go go เนี่ยเป็น base form เลย เป็น verb ช่องที่หนึ่งเลยนะคะถ้าเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบัน สิ่งที่เราพูดอยู่นะตอนนี้เลยขณะนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะใช้คำว่า go แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราจะเล่าหรือเราจะบอกในเหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้วในอดีตเนี่ย เราจะใช้คำว่า went แทนนะคะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้วแล้วจบลงไปแล้วนะคะ ทีนี้หนูฟังครูนิดนึงลูก ในภาษาอังกฤษในชาวต่างชาติในในต่างประเทศเนี่ยเขาจะโฟกัสแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการใช้คำกริยานะคะหรือว่าการในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเวลานะคะตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะบอกว่าวันนี้ฉันกินข้าวณปัจจุบันเนี่ยฉันกินข้าวใช่ปะเราจะใช้คำว่า I eat rice I eat rice แต่ถ้าเราจะบอกว่าเมื่อวานฉันกินข้าวในภาษาอังกฤษเราจะไม่ใช้คำว่า I eat rice แล้วค่ะเด็กๆ เราจะเปลี่ยนเป็น I ate rice I ate rice เห็นไหมคะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลง อืมมันมีความเปลี่ยนแปลงก็คือ I เหมือนเดิมใช่ปะ rice ก็เหมือนเดิม ฉันเหมือนเดิม ข้าวก็ยังเหมือนเดิม แต่กินถูกเปลี่ยนรูปจาก eat เป็น ate นั่นหมายความว่า ate เนี่ย เป็นไงคะ กินไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วนะคะ นี่แหละนะคะ มันเลยทำให้เราเห็นได้ชัดแยกได้ออกเลยว่า อันไหนเป็นปัจจุบัน อันไหนเป็นอดีต อันไหนเป็นอนาคต แต่เด็กๆก็ต้องแยกให้ออกด้วยว่า อะไรคือปัจจุบัน อะไรคืออดีต และอะไรคืออนาคต อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่เกิด อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว และปัจจุบันก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้นะเราก็ต้องแยกให้ออกด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และเป็นเหตุการณ์ที่จบลงแล้วนะคะหรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นกิจวัตรประจำวันในอดีต แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วมีการใช้ verb ช่องที่ สอง เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเป็นอดีตนั้น ในภาษาอังกฤษเราจะเรียก tense นี้ว่า past simple tense นั่นเองค่ะ past simple tense นั่นเองนะคะอ่ะ past เนี่ยก็แปลว่าอดีตค่ะเด็กๆ simple ก็แปลว่าง่ายๆนะคะง่ายๆ tense ก็คือกาลเวลานั่นเองนะคะ past simple tense นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะมีโครงสร้างในการถามคำถามในการตอบคำถามอย่างไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่า past simple tense มีการใช้ verb ช่องที่ สอง เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว หน้าที่ของเราก็คือต้องจำให้ได้ว่าคำนี้ถ้าเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่ สอง แล้วจะเขียนยังไง จะอ่านได้ว่าอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปกันเลยนะคะ ไปดูข้อ B กันเลยค่ะเด็กๆรู้คำศัพท์แล้วแล้วก็ต้องไปรู้ประโยคด้วยเช่นกันนะคะ อ้าว ข้อ B ค่ะ ask and answer คืออะไรคะ คือการถามแล้วก็ตอบคำถามนะคะ มีคนทั้งหมดอยู่ สี่ คนใช่ป่ะในรูปภาพ แล้วหนูดูสิว่าคนหนึงก็มีคำถามใช่ไหมคะ ที่ใช้ถาม อ่า และอีก สาม คนก็นึกภาพเลยว่า เออ มีกิจกรรมอะไรที่ทำลงไปแล้วบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันดูดีกว่านะ ว่าเขาจะถามแล้วก็จะตอบว่ายังไงนะคะ
Page twenty-four. B. Ask and answer.
What did you do yesterday?
I flew a kite.
Number one.
What did you do yesterday?
I flew a kite.
Number two.
What did you do yesterday?
I slept late.
Number three.
What did you do yesterday?
I took a test.
เป็นไงคะ แต่ละคนก็จะมีกิจกรรมที่ทำแตกต่างกันไป แต่รูปประโยคคำถามในการถามก็ยังคงเหมือนเดิม และที่สำคัญในการถามเนี่ย อย่างอันเนี้ยตัวอย่างที่เขาให้มาแบบนี้นะคะ ก็จะมีคำบ่งบอกเวลามาให้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งคำบ่งบอกเวลาก็คือคำนี้เลยค่ะเด็กๆ คำว่า yesterday ใครรู้บ้างว่า yesterday แปลว่าอะไร อ่า เป็นคำบ่งบอกเวลาที่เราจะทำให้เรารู้ได้เลยว่า เนี่ยคืออดีตนะ เออ อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ yesterday แปลว่าเมื่อวานค่ะเด็กๆ แปลว่าเมื่อวานนะคะ ผ่านมาแล้วถูกไหม เขาถามว่าคุณทำอะไรเมื่อวานนี้ หรือจะแปลได้ว่าเมื่อวานนี้คุณทำอะไรนะคะคนแรกผู้หญิงก็นึกภาพเลย อ๋อ เล่นว่าวนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเล่นว่าวเรารู้แล้วนี่คือ flew a kite เขาก็เลยใช้คำว่า I flew a kite คนที่สองก็เป็นไง โอ้โห นอนเพลินเลยนะคะ ก็คือนอนตื่นสายนั่นแหละนะ ใครนอนตื่นสายบ้าง <laughs> นะภาพที่สองเนี่ยก็เป็นไงคะนอนใช่ไหม เขาก็เลยพูดว่าอะไรคะ I slept late ใช่ป่ะ เออ ภาพที่สามก็คือสอบอยู่เคร่งเครียดเลยนะคะ ก็คือใช้คำว่า I took a test took a test นะคะ ที่สำคัญหนูเห็นไหมคะว่า ประโยคเนี่ย ตรงนี้คือ subject คือประธานใช่ไหม I เป็นประธาน ประธานมักจะอยู่หน้าประโยคนะคะ เป็นประธานจะอยู่หน้าประโยค นึกถึงมีประธานเปิดงานมักจะมาตอนแรกๆ ช่วงงานเริ่มใช่ไหมคะ เออ นั่นแหละเหมือนกัน ประธานก็จะมาอยู่ข้างหน้านะคะ flew a kite ซึ่ง flew เราบอกแล้วว่าเป็น verb ช่องที่สองนะคะ อืม อย่างอันนี้ก็เหมือนกัน I ใช่ปะ I slept late เนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ I ก็เป็น subject slept ก็เป็น verb ช่องที่สองแบบนี้เหมือนกัน แน่นอนว่าโครงสร้าง โครงสร้างประโยคบอกเล่านะ โครงสร้างประโยคบอกเล่า เขาจะใช้รูปว่า subject บวก verb ช่องที่สองอืม นี่แหละโครงสร้างประโยคบอกเล่า แค่นี้ง่ายๆนะ แค่เอาประธานมา ถ้าเป็นตัวเองนะ ถ้าเป็นตัวเองก็ใช้ I ถ้าเป็นผู้ชายก็ใช้ he ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใช้ she ซึ่งเราเรียนมาแล้วนะคะ แค่นี้แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่สอง แน่นอนหน้าที่ของเราคือจำให้ได้นะคะะดูในกรอบสี่เหลี่ยมสิ What did you do yesterday? แล้วเวลาตอบนะคะ ก็เอา verb ช่องที่สองมาใส่ นั่นเอง I flew a kite นะคะอ่ะในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าๆเห็นไหมคะ นี่คือคำกริยาค่ะที่มีการเปลี่ยนรูปและหนูดูนะลูก ดูดีๆนะ ในกรอบแรกที่ครูเฟิร์นทำให้เป็นสี่เหลี่ยมสีแดงแบบนี้ คือ verb ช่องที่หนึ่งคือเป็นปัจจุบัน คือเป็น base form เลยนะคะ ถ้าอะไรที่หนูต้องการจะบอกแบบเป็นปัจจุบันเลยอะให้ใช้อันนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นอันนี้ลูก ถ้าเป็นสีส้มบ้าง สีส้มแบบนี้นะคะ คือ verb ช่องที่สองค่ะ มันคือ verb ช่องที่สองก็คืออดีตนะที่มีการผันแล้ว ดูดูสิ have had have had พร้อมกันค่ะ together have had one more time very good คำต่อมาค่ะ sleep slept sleep slept เยี่ยมค่ะ คำต่อมาค่ะ fly flew fly flew perfect คำต่อมาค่ะ go went go went เยี่ยมค่ะ คำต่อมาค่ะ take took take took perfect and the last word win won win won Perfect เยี่ยมมากๆนะคะ แค่นี้ยังจำไม่ได้นะคะ แค่ถ้าเราจำได้ หก คำนี้ก็สุดยอดแล้วนะเพราะอะไร เพราะว่าในในบทหน้าหัวข้อหน้ามีอีกนะคะ เพราะฉะนั้นจำอันนี้ให้ได้ แค่นั้นเองนะคะ ไม่ยากเกินความสามารถไปดูต่อคำศัพท์รู้แล้ว อันไหนคือ verb ช่องที่ สอง มันมาจากคำว่าอะไรก็รู้แล้ว รูปแบบประโยคบอกเล่า รูปแบบประโยคคำถามใช่ป่ะ What did you do yesterday? ถาม you ตอบ I นะ แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ สอง เลย แค่นี้รูปแบบโครงสร้างนะคะ ไปต่อข้อ C ดูซิข้อ C จะเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะ มา เปิดหน้าถัดไปค่ะ ข้อ C ของเรา Ask and answer เหมือนเดิมนะคะ ใช้ประโยคว่า What did she do yesterday? What did she do? อ่ะบอกแล้วนี่ไง she นะคะ แน่นอนว่าถาม she ก็ต้องเป็นผู้หญิงใช่ปะนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็เป็นการถามว่าเมื่อวานนี้เธอทำอะไรนะคะ เธอทำอะไรนะคะ เมื่อวานนี้เธอทำอะไร เวลาตอบกิจกรรมแน่นอนนะ มีอะไรบ้างล่ะนะ ไม่ว่าจะเป็นสอบ เล่นว่าว นอนตื่นสาย อ่า ช้อปปิ้ง ไปเที่ยวห้างใช่ไหม เราก็รู้คำศัพท์แล้ว เพราะฉะนั้นถาม she ตอบ she ใช่ไหมคะ ถาม she ตอบ she แล้วตรงนี้การอธิบาย เพราะว่า what ใช่ไหมคะ what เป็น W H question เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นการตอบแบบให้ข้อมูล ไม่ใช่การตอบแบบ yes หรือ no นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อถาม she ตอบ she ให้ข้อมูลก็ดูสิว่าแต่ละรูปเนี่ยเธอทำอะไรบ้าง แค่นั้นเองแล้วก็เอามาใส่คำศัพท์ที่เราได้เรียนมาทั้งหมดนะคะ ง่ายมากนะคะ ลองฝึกดูค่ะ ask and answer นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองฟังดูนะ ลองฟังดู
Page twenty-five. C. Ask and answer. Number one.
What did she do yesterday?
She took a test.
Number two.
What did she do yesterday?
She flew a kite.
Number three.
What did he do yesterday?
He had a party.
Number four.
What did he do yesterday?
He won a race.
Number five.
What did she do yesterday?
She slept late.
Number six.
What did she do yesterday?
She went to the mall.
อ่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ใช้ he ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใช้ she แน่นอนโครงสร้างประโยคเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนแค่ประธาน เปลี่ยนแค่ บุคคลแค่นั้นเอง ถ้าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายหรือเป็นตัวเราเองก็แค่เปลี่ยนคำศัพท์นะคะ แล้วก็ส่วนกริยาต่างๆนะคะก็ดูที่บริบทรูปภาพเอานะคะในอย่างอันนี้ข้อ C เนี่ยก็จะมีแค่ภาพที่ สาม กับภาพที่ สี่ ที่ใช้ he ส่วนภาพที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ ห้า แล้วก็ที่ หก ก็จะใช้เป็น she นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ งั้นมา relax กันหน่อยดีกว่า โอ้โห grammar ไปแล้วนะคะ มา relax ด้วยการฟังเพลงกันเลยค่ะ เอ้วันนี้นะคะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับ When's your birthday นะคะเอ๊จะเป็นยังไงนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
Page twenty-five. D. Listen and chant. When's your birthday?
When's your birthday? It was the day before yesterday. What did you do? I had a party. What happened? We had a race. Did you win? Yes, I won. I came in first place.
อ่านะคะเป็นการเล่านะคะ มีคำถามใช่ไหม เพราะว่ามีเครื่องหมาย question mark อยู่ในเพลงว่า When's your birthday วันเกิดของคุณเมื่อไหรวันเกิดของเอ็งเมื่อไหรเนี่ยเขาก็เลยบอก it was the day before yesterday คำนี้น่าสนใจค่ะเด็กๆ คำนี้น่าสนใจนะในการที่เราจะบอกวันใช่ป่ะ เออ นอกจาก today วันนี้ yesterday เมื่อวานนี้ tomorrow พรุ่งนี้ every day ทุกวัน คำนี้น่าสนใจค่ะ the day before yesterday อ่ะ ทีนี้เรามาดูก่อน yesterday แปลว่าเมื่อวาน the day before ก็คือวันก่อนเมื่อวาน เอ๊ะ งงอ่ะ วันก่อนเมื่อวานภาษาไทยเราจะเรียกว่าอะไรคะ เมื่อวานซืนใช่ป่ะ เนี่ย เพราะฉะนั้น the day before yesterday ค่ะ เวลาแปลออกมาจะแปลว่า เมื่อวานซืนนะคะ เมื่อวานซืนอ่าแล้วเขาก็ถามอีกว่า what did you do แล้วเอ็งทำอะไรอ่ะ เออ วันเกิดเอ็งเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า I had a party นะคะ I had a party ก็คืออะไรคะ มีปาร์ตี้กัน What happened แล้วเป็นไง เกิดอะไรขึ้น We had a race คือมีการแข่งขันกันจะอะไรก็ไม่รู้แหละนะคะ เออ แล้วเป็นไงคะ Did you win อ่ะเด็กๆดูดิ เห็นป่ะประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย did do does did อะไรพวกนี้คำตอบนะคะ จะเป็น yes หรือไม่ก็ no แต่ทีนี้แน่นอน แล้วในเมื่อมีการแข่งขันเขาก็ถามอีกว่าแล้วเอ็งชนะไหมอ่ะ นี่เลย yes I won นะ yes I won ก็คือเฮ้ยชนะดินะคะ I came in first place เลยก็คือมาแบบเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนการที่จะบอกเป็นลำดับที่เราจะใช้ first first ไม่ได้ใช้ one หรือ two หรือ three นะคะ จะเป็น first second third fourth fifth ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดูว่าคำที่ลงท้ายนะจะใช้อะไร ถ้าใครยังจำไม่ได้นะคะ ว่างๆก็ย้อนกลับไปดูคลิปของครูเฟิร์นได้นะ เออ นะคะอะล่ะ เป็นไงคะ ยากไหมก็ไม่ได้ยากนะคะครูตอนแรกครูพูดเหมือนจะแบบโอ้โหยากมากเลยนะคะอ่าโอเค เพราะฉะนั้นนะคะลองฝึกทบทวนกันดูนะคะ แล้วเราลองไปทำแบบฝึกหัดซิพอเราเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ไม่ยากเกินความสามารถอย่างแน่นอน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Goodbye.